สวัสดีค่ะ ในนามโรงเรียนบ้านปากนาสวน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ขอนำเสนอข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนดังต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านปากนาสวน ตั้งอยู่เลขที่ 11 หมู่ 2 ตำบลนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต 1 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 199 คน ระดับอนุบาล 34 คน ระดับประถมศึกษา 91 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษา 74 คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สภาพแวดล้อมเป็นที่ราบเชิงเขา ปัจจุบันโรงเรียนบ้านปากนาสวน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น จำนวน 18 คนแยกเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คนคือ นางเพชรินทร์ เหล็กมา ครูประจำการ 13 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และครูอาสาครูรักถิ่นกสศ 1 คน ตามที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านปากนาสวน ได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย ประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งมีที่มาและความสำคัญของโครงการดังนี้ ที่มาและความสำคัญ กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายในการส่งเสริมการพัฒนาการศึกษาที่เน้นการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการอ่านและเขียนโดยประกาศปี 2568 เป็นปีปลอดนักเรียนอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ เพื่อส่งเสริมนโยบายนี้ให้เป็นการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนของนักเรียน ผ่านการปรับปรุงวิธีการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย เช่น การสร้างบรรยากาศการเรียนการสอนที่กระตุ้นให้นักเรียนประสงค์ที่จะเรียนรู้ การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทย และสร้างนิสัยในการรักการอ่านทั้งในและนอกห้องเรียน โดยใช้เวลาว่างด้วยการอ่านหนังสือในห้องสมุด รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสื่อสารในการจัดการเรียนการสอนของครู และการสอนเสริมที่เน้นการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนของนักเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาในการอ่านและเขียนของนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านปากนาสวน ได้กำหนดให้มีโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทยของนักเรียนโรงเรียนบ้านปากนาสวน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน ซึ่งเป็นฐานในการเรียนรู้ในอนาคต วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย เป้าหมายเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณ เป้าหมายเชิงปริมาณ 1 ร้อยละ 70 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีพัฒนาการด้านการอ่านการเขียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป 2 ร้อยละ 75 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้ใช้บริการยืมหนังสือหรือใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้า 3 ร้อยละ 75 ของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1 นักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับการพัฒนาและประเมินผลด้านการอ่านการเขียนอย่างมีคุณภาพ 2 นักเรียนมีการพัฒนาทักษะด้านการอ่านเขียนได้ดียิ่งขึ้น 3 ร้อยละ 75 ของนักเรียนมีความพึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย จำนวนครูผู้ดำเนินโครงการ จำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 25 ของจำนวนครูทั้งหมด จำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ จำนวน 199 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ค่าเฉลี่ยคะแนนจากการทดสอบ 3 ปีย้อนหลัง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2566 ค่าเฉลี่ยคะแนนกลุ่มสาระ ภาษาไทย ในการทดสอบ ONET NT และ RT มีค่าเฉลี่ยคะแนนที่สูงขึ้นและต่ำลง ตามระดับคุณภาพของผู้เรียนในแต่ละปี ซึ่งทางโรงเรียนก็หวังว่าโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทยจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยพัฒนาและปรับปรุงค่าเฉลี่ยคะแนนจากการทดสอบในปีต่อๆไปได้ งบประมาณดำเนินโครงการ งบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐจำนวน 10,800 บาท ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม 1. ประชุมวางแผนในการดำเนินกิจกรรม 2. จัดทำสื่อการสอนเพื่อช่วยเป็นสื่อกลางในการเรียนรู้ 3. ดำเนินงานตามกิจกรรมที่วางแผนไว้ตามลำดับ กิจกรรมที่ 1 คำคล้องจองของหนูสำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 กิจกรรมที่ 1 คำคล้องจองของหนูสำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ระยะเวลาในการจัดกิจกรรมสามารถบูรณาการในหน่วยการเรียนรู้ได้สัปดาห์ละ 3 ครั้ง ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมทักษะการอ่านของนักเรียนตั้งแต่ชั้นเริ่มแรก โดยกิจกรรมนี้คุณครูจัดทำสื่อคำคล้องจองให้นักเรียน คุณครูนำมาอ่านให้นักเรียนฟัง นักเรียนฟังและอ่านตาม หลังจากนั้นให้นักเรียนได้จดจำคำคล้องจองจากการอ่าน สื่อการสอนที่นักเรียนได้ใช้ในการทำกิจกรรม เช่น คำคล้องจองเพลงกลองยาว คำคล้องจองเพลงควายน้อย คำคล้องจองเพลงดอกไม้ของชาติ เป็นต้น กิจกรรมที่ 2 เพลงเก็บเด็ก สำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 กิจกรรมที่ 2 เพลงเก็บเด็ก สำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 ระยะเวลาในการจัดกิจกรรมสามารถบูรณาการในหน่วยการเรียนรู้ได้ สัปดาห์ละ 3 ครั้ง เช่นเดียวกับกิจกรรมที่ 1 แต่กิจกรรมนี้จะใช้เนื้อหาเกี่ยวกับเพลงเก็บเด็ก ที่สามารถบูรณาการเกี่ยวกับการรักษาระเบียบวินัยได้ เพราะเมื่อนักเรียนได้ยินเพลงนักเรียนจะเข้าที่ของตนเอง ซึ่งสามารถใช้บูรณาการเข้าด้วยกันได้เป็นอย่างดี สื่อการเรียนรู้ที่ใช้ในการทำกิจกรรมที่ 2 เพลงเก็บเด็ก คือโฟลว์ชาร์ตเพลงเซิ้งน้องน้อย เพลง 7 วันบันเทิง เพลงนกยูง เป็นต้น กิจกรรมที่ 3 ฟังนิทานแสนสนุกสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมที่ 3 ฟังนิทานแสนสนุกสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 ระยะเวลาในการจัดกิจกรรมจัดขึ้นสัปดาห์ละ 3 ครั้ง โดยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่นักเรียนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากนักเรียนได้เลือกอ่านนิทานในเรื่องที่ตนเองสนใจ คุณครูอ่านให้นักเรียนฟังนักเรียนจำเทคนิคการอ่านนิทาน และนำไปอ่านให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียนได้ สื่อที่ใช้ในการทำกิจกรรมฟังนิทานแสนสนุก คุณครูทำเล่มนิทานไว้ให้นักเรียนได้หยิบอ่านตามความสนใจ หรือใช้เป็นสื่อในการเสริมแรงบวกให้กับนักเรียน เมื่อนักเรียนมีพฤติกรรมที่ดี ครูก็จะอ่านนิทานให้นักเรียนฟังเพื่อเป็นรางวัล ตัวอย่างคลิปวิดีโอในการทำกิจกรรมฟังนิทานแสนสนุก
จึงแอบเข้าไปจับหนูกินทีละตัว พวกหนูที่เหลืออยู่
กิจกรรมที่ 4 ตัวหนังสือสื่อความหมาย สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมที่ 4 ตัวหนังสือสื่อความหมาย สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับศัพท์ โดยครูเขียนตามคำบอก โดยใช้บัญชีคำพื้นฐาน นักเรียนเขียนลงในกระดาษลูกเต๋า และพับเป็นรูปร่างลูกเต๋าด้วยตนเอง กิจกรรมนี้ทำให้นักเรียนเกิดความตื่นเต้น เพราะเปลี่ยนจากการเขียนตามคำบอกในสมุด เป็นเขียนในกระดาษรูปร่างลูกเต๋าแทน กิจกรรมที่ 4 ตัวหนังสือสื่อความหมาย กิจกรรมนี้จะได้สื่อการเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถทำได้ด้วยตนเอง และสามารถนำสื่อการเรียนรู้หรือชิ้นงานนี้นำไปตกแต่งห้องเรียนได้ กิจกรรมที่ 5 กำหนดคำทำให้เป็นเรื่องสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมที่ 5 กำหนดคำทำให้เป็นเรื่องสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยกิจกรรมนี้นักเรียนได้อ่านคำศัพท์จากบัญชีคำพื้นฐานตามระดับชั้นของตนเอง ซึ่งในกิจกรรมนี้คุณครูจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การให้นักเรียนสุ่มหยิบคำศัพท์และออกมาอ่านหน้าชั้นเรียน หรือครูเลือกคำศัพท์ให้กับนักเรียนเพื่อเป็นการทดสอบการอ่านของนักเรียนได้กำหนดคำทำให้เป็นเรื่องสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมนี้นักเรียนมีความสนุกสนานตรงที่นักเรียนได้แต่งเรื่องจากคำศัพท์ที่ตนเองได้เริ่มกับเพื่อน ซึ่งช่วยส่งเสริมทักษะการทำกิจกรรมกลุ่ม โดยใช้สื่อการสอนเป็นบัตรคำศัพท์พื้นฐานของแต่ละระดับชั้น ซึ่งบัตรคำสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนในครั้งอื่น ๆ ได้ ตัวอย่างคลิปวิดีโอในการทำกิจกรรมกำหนดคำทำให้เป็นเรื่อง โดยคุณครูทดสอบการอ่านบัตรคำของนักเรียนตามลำดับ
กิโลเมตร กิโลเมตร เถาวัลย์เถาวัลย์ ซี่โครงซี่โครง
กิจกรรมที่ 6 อ่านเป็นจับประเด็นได้ สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมที่ 6 อ่านเป็นจับประเด็นได้ สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยกิจกรรมนี้นักเรียนได้ค้นคว้าหนังสือจากห้องสมุดโรงเรียน ตามความสนใจของตนเอง และจดบันทึกสรุปใจความของเรื่องลงสมุดบันทึกการอ่านที่คุณครูแจกให้เป็นรายบุคคล โดยกิจกรรมนี้นักเรียนได้ค้นคว้าหนังสือจากห้องสมุดโรงเรียน ตามความสนใจของตนเอง ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น เนื่องจากได้มีอิสระในการเลือกอ่านในสิ่งที่ตนเองสนใจ กิจกรรมที่ 7 ภาษาพาสนุกสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมที่ 7 ภาษาพาสนุกสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยกิจกรรมนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ และหลักในการใช้พจนานุกรม โดยคุณครูให้นักเรียนศึกษาคำศัพท์จากพจนานุกรม และนำมาเสนอเป็นชิ้นงาน โดยกิจกรรมนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ และหลักในการใช้พจนานุกรม โดยคุณครูให้นักเรียนศึกษาคำศัพท์จากพจนานุกรม และนำมาเสนอเป็นชิ้นงานเป็นแผนผังความคิดตามหลักในการใช้พจนานุกรมด้วยคำศัพท์ที่ตนเองสนใจ กิจกรรมที่ 8 อ่านดูสู่หนังสือทำมือสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมที่ 8 อ่านดูสู่หนังสือทำมือสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ระยะเวลาในการจัดกิจกรรมจัดขึ้น 1 ครั้ง ภายใน 2 สัปดาห์ เนื่องจากกิจกรรมนี้ค่อนข้างใช้เวลาในการทำกิจกรรม จึงใช้เวลามากกว่ากิจกรรมอื่น ๆ โดยกิจกรรมนี้นักเรียนได้ลงมือทำสมุดเล่มเล็กด้วยตนเอง โดยกิจกรรมนี้ใช้ทักษะกระบวนการกลุ่มในการทำงานร่วมกันของนักเรียนภายในชั้นเรียน โดยกิจกรรมนี้นักเรียนได้ลงมือทำสมุดเล่มเล็กด้วยตนเอง โดยกิจกรรมนี้ใช้ทักษะกระบวนการกลุ่มในการทำงานร่วมกันของนักเรียนภายในชั้นเรียน ซึ่งเรื่องที่นักเรียนนำมาทำเป็นเรื่องที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ เช่น คำยืมภาษาเขมร คำยืมภาษาอังกฤษ เป็นต้น อีกทั้งนักเรียนยังได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากเทคโนโลยีอีกด้วย เครื่องมือที่ใช้ประเมินคุณภาพอ่านของนักเรียน โรงเรียนบ้านปากนาสวน ใช้ระบบการทดสอบของโรงเรียนในพื้นที่พิเศษ HIT Test ในการทดสอบคุณภาพการอ่านของนักเรียน ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างคะแนนในการสอบครั้งที่ 1 ซึ่งในการสอบในระบบมีการทดสอบ 3 ครั้ง ซึ่งสามารถนำคะแนนแต่ละครั้งมาเปรียบเทียบเพื่อวัดคุณภาพการอ่านภาษาไทยของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี โรงเรียนบ้านปากนาสวน ใช้ระบบการทดสอบของโรงเรียนในพื้นที่พิเศษ HIT Test ในการทดสอบคุณภาพการอ่านของนักเรียน ผลการคัดกรองอ่านเขียนครั้งที่ 1 HIT 1 ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างคะแนนในการสอบครั้งที่ 1 โรงเรียนและครูผู้สอนสามารถนำผลคะแนนที่ได้จากการทดสอบอ่านนำไปต่อยอดเป็นงานวิจัยในชั้นเรียนได้ เนื่องจากระบบมีการแยกประเภทของคำตามร้อยละของแต่ละประเภทคำมาด้วย ซึ่งสามารถทำให้ทราบได้ว่านักเรียนมีจุดอ่อนและจุดแข็งในการอ่านอย่างไรบ้าง นอกจากนี้โรงเรียนบ้านปากนาสวนยังมีเครื่องมือที่ใช้ประเมินคุณภาพการอ่านของนักเรียน และนี่เป็นตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้ประเมินคุณภาพการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยแบบทดสอบจะมี 3 ครั้ง ในแต่ละครั้งจะมีคำศัพท์ในการทดสอบการอ่านที่แตกต่างกันออกไป ตามความยากง่ายของแต่ละระดับชั้น ตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้ประเมินคุณภาพการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยแบบทดสอบจะมี 3 ครั้ง ในแต่ละครั้งจะมีคำศัพท์ในการทดสอบการอ่านที่แตกต่างกันออกไป ตามความยากง่ายของแต่ละระดับชั้น และนี่เป็นตัวอย่างการบันทึกคะแนนการทดสอบการอ่านของนักเรียน ซึ่งในการบันทึกคะแนนจะแยกคำในการบันทึก เพื่อที่จะได้สำรวจได้ว่าคำไหนที่นักเรียนอ่านได้และอ่านไม่ได้ เพื่อนำไปพัฒนาการสอนในครั้งต่อๆไป ซึ่งในการให้คะแนนจะมีเกณฑ์การให้คะแนนตามระดับ โดยวัดจากร้อยละของนักเรียนที่อ่านได้และนำไปแปลผลการดำเนินกิจกรรมตามเป้าหมายของโครงการ ซึ่งแยกเป็นเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณ 1 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีพัฒนาการด้านการอ่านการเขียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 71.332 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้า ร้อยละ 98.173 นักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย ร้อยละ 98.49 เชิงคุณภาพ 1 นักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับการพัฒนาและประเมินผลด้านการอ่านการเขียนอย่างมีคุณภาพ โดยใช้สื่อการเรียนรู้ที่เน้นทักษะ การอ่านและการเขียน 2 นักเรียนมีการพัฒนาทักษะด้านการอ่านเขียนได้ดียิ่งขึ้น โดยเทียบผลคะแนนจากการสอบอ่านคัดกรองการอ่านเขียน 3 นักเรียนมีความพึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย ร้อยละ 68 ปัจจัยความสำเร็จ ด้านผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากนาสวนได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาการอ่านเขียนภาษาไทยของผู้เรียน ตลอดจนสนับสนุนการทำโครงการที่พัฒนาทักษะ การอ่านและการเขียน เพื่อที่จะพัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาภาษาไทยและวิชาอื่น ๆ เพิ่มสูงขึ้นและมีทักษะ การอ่านการเขียนที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนทุกรายวิชามีการเน้นย้ำเกี่ยวกับทักษะ การอ่านและการเขียนอยู่เสมอ มีการจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนด้านการอ่านและการเขียน เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านการเขียนที่ดีขึ้น ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านได้ดีขึ้น ผู้เรียนส่วนใหญ่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมเป็นอย่างดี อีกทั้งผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าในเรื่องที่ตนเองสนใจ และนำไปต่อยอดเป็นชิ้นงานที่สามารถนำมาเป็นสื่อการเรียนรู้ให้กับผู้อื่นได้ เทคนิคกระบวนการที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทยให้กับนักเรียนทุกระดับชั้นในโรงเรียน เริ่มตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยใช้กิจกรรมที่เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียน เพื่อเป็นการปลูกฝังทักษะ การอ่านตั้งแต่ระดับชั้นแรกเริ่มและให้นักเรียนได้ฝึกฝน เพื่อที่จะคุ้นเคยกับการอ่าน และจะส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านเขียนที่มีประสิทธิภาพในระดับชั้นต่อไป ปัญหาอุปสรรค 1. ผู้เรียนมีพัฒนาการที่แตกต่างและหลากหลาย จึงทำให้การจัดกิจกรรมในบางครั้งต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอ เพื่อให้เหมาะสมกับพัฒนาการของแต่ละบุคคล 2. ผู้เรียนบางส่วนยังขาดความกล้าแสดงออกที่จะแสดงความคิดเห็นหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนและครู ซึ่งอาจส่งผลให้การทำกิจกรรมในครั้งต่อไปขาดการปรับปรุงและแก้ไขไปในทางที่ดีขึ้น ข้อเสนอแนะและแนวทางแก้ไขแนวทางการพัฒนาต่อยอด 1. ในการจัดกิจกรรม ควรมีเทคนิคและวิธีการที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากผู้เรียนมีพัฒนาการการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน 2. ควรจัดกิจกรรมที่ต้องใช้ความกล้าแสดงออกมากขึ้น เนื่องจากผู้เรียนบางส่วนยังขาดความมั่นใจในการพูดแสดงความคิดเห็นร่วมกัน เมื่อนักเรียนไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น จะทำให้เกิดการปรับปรุงแก้ไขไปในทางที่ดีขึ้นได้ยาก ในนามโรงเรียนบ้านปากนาสวนขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่านค่ะ